ตลาดนัดหาดในยางภูเก็ตนะครับ เราไปข้างในกันดีกว่า ตลาดจะมีทุกวันอาทิตย์นะครับ โอ้โหมีสตอด้วย ครับ ครีมฝอยทอง อันนี้อะไรอะฮะ
เป็นขนมถังแตกค่ะ
อ๋อถังแตบแบบใหม่ เอาเผือกเนี่ย อันเท่าไหร่ครับ
10 บาทจ้า
เผือกอันหนึ่งแล้วก็ สังขยาอันหนึ่ง
20จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ ถังแตบ ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับ กินเพียบเลยนะครับ ชูชิชูชิ บัวลอยบัวลอย ว้าวมีทุเรียนด้วยฮะ ไม่ใช่ สตอครับสตอ โอ้ แล้วมะม่วงเบา
25 25ค่ะ อ๋อนี่เหรอ25
ก็มีได้ชื่อตัว ของทะเลนะครับ โอ้หอย หอยแครง หอยแมงภู่ครับหอยแครง อันนี้ โซนเสื้อผ้านะครับนี่ ไส้กรอกย่างแหนมย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง
ได้ทำไมได้นะ ได้เสียงไหมได้ไง
นี่หอยนี่ ไม้เท่าไหร่ครับ
15 บาทจ้า
5 บาท ไก่มีแต่ไก่ใช่ไหม
จ้าเป็นเนื้อไก่ทุกอย่างเลยจ้า
มันได้กินนี่มันไปใจ
อันนี้ดีกว่าชอบปีก
ปีก20จ้า ข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
บอ
คะสองเลยคะ
ไม่เอาไม่เอา
40 บาทจ้า อันนี้ของเองนะคะ ใส่กากไหมคะ
บางมาโลบางมาโลมาเป็นตัวนี้ บางมาโลโน
ของน้อง40 บาทจ้า ของพี่40ขอบคุณมากค่ะอยู่นี่จ้า
ครับ คือส้มตำ ลงมาโซนนี้แล้วดีกว่า ส้มตำขนมจีน ของกินเยอะนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ ถูกๆ ไส้กรอกลูกชิ้น นี่นะครับ ตลาดนัดในยาง โอเค